เส้นทางวิทยาลัยการอาชีพเกาะคา สู่วิทยาลัยเทคนิคนครลำปาง วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2536 ได้เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2538 เป็นต้นมา เพื่อปรับปรุงและขยายโอกาสทางการศึกษาสู่ท้องถิ่นให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยมีวิสัยทัศน์เป็นสถานศึกษาที่ผลิตผู้เรียนด้านวิชาชีพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษา มีคุณลักษณะที่สอดคล้องสัมพันธ์กับสังคมและวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพและคุณธรรมของชุมชนและสังคม วิทยาลัยได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนมาโดยตลอด และปัจจุบันที่ตั้งของวิทยาลัยเทคนิคนครลำปาง เป็นแหล่งรวมของหน่วยงานราชการและเอกชนที่สำคัญ อาทิเช่น สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ปปช. สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง สำนักงานทรัพยากรน้ำ ศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมเซรามิกส์ โรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปาง บริษัทไทยเบฟเวอเรจโลจิสติกส์ จำกัด มหาชน เป็นต้น นับตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 เป็นต้นมา วิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล ตามกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย หรือ S Curve โดยแบ่งเป็น 5 อุตสาหกรรมเดิมที่มีศักยภาพในการต่อยอด First S Curve และ 5 อุตสาหกรรมอนาคต New S Curve โดยวิทยาลัยได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบทวิภาคี สานพลังประชารัฐ Excellent Model School จับมือภาคเอกชน บริษัทฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทย จำกัด สนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เรียนอาชีวะ พัฒนาทักษะอาชีพ นำพาประเทศสู่ยุค Thailand 4.0 และจากการประเมินสถานศึกษาต้นแบบทวิภาคี สานพลังประชารัฐ Excellent Model School วิทยาลัยผ่านการประเมินในระดับคะแนน 100 คะแนน ในปีการศึกษา 2562 วิทยาลัยได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์ Excellence Center ระดับภาคเหนือเพียงแห่งเดียว ของสาขาวิชาเทคนิคควบคุมและซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนสาขาวิชาที่เป็นความต้องการของสถานประกอบการ จึงเป็นที่มาและเส้นทางการพัฒนาในการยกระดับการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยสู่มาตรฐานสากล และเป็นการรองรับยุทธศาสตร์ชาติ และยุทธศาสตร์จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนชื่อ วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา เป็นวิทยาลัยเทคนิคนครลำปาง ด้วยภารกิจในการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ คือ 1. Excellence Center ของสาขาวิชาเทคนิคควบคุม และซ่อมบำรุงระบบขนส่งทางราง 2. Excellent Model School ของสาขาวิชาช่างยนต์ โดยทำความร่วมมือกับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด และขยายการจัดการเรียนการสอนในสาขางานธุรกิจบริการยานยนต์ 3. ทำความร่วมมือกับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารี จัดห้องเรียนอาชีพในสาขาวิชาการโรงแรม 4. ให้โอกาสผู้เรียน โดยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม จัดการเรียนการสอนให้กับศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปาง และเรือนจำกลางลำปาง โดยเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น 108 อาชีพ ความคาดหวังในอนาคตวิทยาลัยจะดำเนินการประสานความร่วมมือกับสถานประกอบการ ชุมชน ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุค New Normal โดย 1. ขยายความร่วมมือกับสถานประกอบการ บริษัท สยามคอมเพรสเซอร์ อุตสาหกรรมจำกัด จัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาไฟฟ้า สาขาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาการบัญชี ในรูปแบบ Excellent Model School 2. ขยายความร่วมมือกับต่างประเทศ คือ บริษัทจี้เถิง Transportation and Communication จำกัด 3. เปิดสาขาใหม่ สาขางานอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ เปิดสาขาคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์ สาขาวิชาโลจิสติก ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกจำกัดมหาชนลำปาง ในการจัดการเรียนการสอนตามยุทธศาสตร์ที่มุ่งเน้นให้ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยมีคุณลักษณะที่สำคัญ คือธำรงความเป็นไทย ทักษะฝีมือ แข่งขันได้ในเวทีโลก ด้วยภารกิจการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย ยืดหยุ่น ตามความต้องการของสถานประกอบการ จึงพร้อมและภูมิใจที่ได้รับประกาศเปลี่ยนชื่อสถานศึกษา เป็นวิทยาลัยเทคนิคนครลำปาง เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยมุ่งมั่นในการผลิตและพัฒนากำลังคนให้เป็นคนดี มีงานทำ มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง ต้องเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคนครลำปาง